เพิ่นนอนหลับเหรอคะ หลับบ่แต้วแวว หลับคือแกงหลับเนาะนี่เนาะ หลับ สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับตาลเช่นเคยเนาะค่ะเนาะช่องพุทธเกษตรน้ำดี Channel นะคะ วันนี้ป้าตาลเอาน้องวัวน้องควายมาปล่อยอยู่ หลังสวนเผาเนาะค่ะเนาะนี่ก็เปิดน้ำไว้ทาเขาเนาะค่ะ กินน้ำในกะละมังเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปห้วยแล้วเนาะค่ะเพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็ เริ่มอัดเฟืองอัดหยังกันแล้วก็เลยมีหม่อง ให้งัวน้องวัวน้องควายเพิ่น กินหญ้าเนาะค่ะเนาะแถวทงกว้างแถวนี้เพิ่นสิกว้างกว่าทางห้วยเนาะค่ะทางห้วยเพิ่นสิแคบกว่า นะคะโตโตค่ะโตโตเพิ่นต้องผูกเชือกไว้เนาะค่ะแล้วเพิ่นสิแล่นได้นำผู้สาวเนาะค่ะเนาะ บ่าวโตเป็นหยังบ่าวโต คือข้างคือข้างคือข้างใส่ผู้สาวบ่ ไม่โต ค่ะ ก็ตะปูเพิ่นไว้จันเพิ่นสิ แล่นไปนำ ผู้สาวเนาะจ้ะ บ่าวโตโต ค่ะ หญ้าหลายเนาะค่ะเหมือนกินอิ่มไปแล้วนะคะโตโต ให้เบิ่งข้างให้หยัง ให้ต่อ ต่อข้างให้หยัง อยู่นี่ละ กินอยู่นี่ละ สิไปไส ไปบ่ได้ไปบ่ได้ อยู่นี่แหละ พุ่นเห็นบ่น้องเขากินอยู่พุ่น พูนกินอยู่ทางพุ่นค่ะ น้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะปล่อยธงกว้างเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ แม่แต้วแววเพิ่นก็อยู่ฝั่งนู้นจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็น้องงัวน้องควายเฮามาปล่อยไต่สวนมะพร้าวเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะ ค่ะ มีลมค่ะ อากาศก็เย็นๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฟ้าก็สดใส มีเมฆบางๆนะจ๊ะ ค่ะ งัวอีกฝูงหนึ่งเพิ่นก็อยู่ทางล่างแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างล่างนู้นค่ะ ได้กินอิ่มแล้วเพิ่นก็นอนเนาะค่ะ ค่ะอีกฝูงหนึ่งเพิ่นก็อยู่ข้างนี้เนาะค่ะเนาะตามสบายเนาะค่ะเนาะ อยู่ในธงกว้างเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะเช้านี้ค่ะอากาศเย็นสบาย ก็ย่างเล่นตามสบายเพิ่นค่ะหญ้าในคะน้าก็ หลายอยู่ค่ะพอได้กินได้อยากอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะประมาณนี้พู้นน้องแต้วแววเพิ่นกำลังสิขึ้นมาหาแม่เพิ่น พู้นเพิ่นลงไปกินอยู่กลางทุ่งเนาะค่ะเนาะไปหา เพิ่นได้เวลาเพิ่นสิมาลงน้ำก็ขึ้นมาหาแม่เพิ่นเนาะค่ะกับเอื้อยแววเพิ่น ค่ะ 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 ลุงบัตรเพิ่นกำลังสิเอา น้องควาย เลยแต่แววแม่แต่แววไป กินน้ำเนาะค่ะไปลงน้ำเนาะค่ะ เพิ่นก็มีแต่ต้มนอนเนาะค่ะบ่ค่อยมีน้ำลงหรอกคลองเพิ่นลึกอยู่เนาะค่ะ ลงบ่ทันได้เนาะจ้ะ นี่ก็แต่แววเพิ่นก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะ แต่แววแต่แววไปลงน้ำแล้ว มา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  ไปไปไป ไปนอนน้ำเนาะค่ะเนาะ กินน้ำกะบ่คือหวยเนาะค่ะหวยเพิ่นจะได้นอนลงไปในนอนในน้ำลึกๆแน่เพิ่นนี่คลองเพิ่นก็สิแบบว่ามันสั่นเนาะค่ะเนาะ ก็ลงบ่ได้เนาะจ้ะก็สิลงน้ำใน หน้านี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เจ้ากระต่ายกับแม่ค่ะ หากิน เนี่ยตามสบายนะคะกำลังกินนมอยู่นะคะเนาะเจ้ากระต่าย มาแล้วแต๋วแหววเอาวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยจ้า ฝ่าวแล้วคนฝ่าวแล้ว แต๋วแหวว ไปเด้อเมียเพิ่นนะจ๊ะเนาะไปลงน้ำไปไปแล้ว วิ่งไปแล้วจ้าวิ่งไปแล้วจ้า ค่ะ ไปกินน้ำใน หน้าเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะน้ำเพิ่นยังลงเหลืออยู่นะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปน้ำหอยกันค่ะน้ำแถวนี้เพิ่นเบิดเนาะจ้ะ ไปหน่อยไปไปลงน้ำเร็วไปไป พาลูกไปลงน้ำเร็ว เร็วเร็ว พี่เอาคือขี้ลายแท้ เกือกต้มมันได้มานี่ฮะ มา ฮะ อุ้ย อีหนูคือขี้ลายแท้ ฮะ มันแล้วแวว โอ้ย คุณ ไปแล้ว นอนน้ำเลย กินน้ำเลยอ่ะหน่อยพาลูกไปนอนน้ำเร็วไปไป ไปไป น้ำไม่น่าเพิ่นยังคงเหลืออยู่แล้วพอได้ นอนเนาะค่ะเนาะพอได้กินพอได้นอนเพิ่น ค่ะก็ แล้วเบิดคอยว่าลงไปหอยอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ อ้าวมาแล้ว ค่ะนี่เลยเพิ่น ไปหอดพุ่นแล้วเนาะจ้ะ ค่ะนี่คือสวนเผาอีกฝั่งหนึ่งของเฮาเนาะค่ะ ฝั่งข้างๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ให้กินน้ำใน หน้าเพิ่นก็บ่ค่อยกินแล้วเนาะค่ะเพิ่นเคยกินหวยเนาะค่ะ ลุงบันลองไล่ลงไปคลองมึงเพิ่นสิลงบ่ บ่ลง มาเฮ้ยในสาฝั่งนั้นสิลงบ่ เหม็น โอ้หอย อ่ะเพิ่นสิกิน เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่ค่อยอยากลงดอกน้องควายนะคะเพิ่นบ่เคยได้ลงค่ะเพิ่นเคยลงแต่ โอ้โห ลูกงัวตาหักแท้ เฮ็ดปุ่มปุ๋ยอยู่เนาะให้เบิ่งบังลาตาดำคือเป็นตาหักแท้ฮะ บังลาตาดำคือเป็นตาหักแท้ให้เบิ่งให้จับแหน่โอ้ยเก่งจังว่ะ เก่งจังว่ะซื้อหยังนี่ หื ซื้อหยังนี่บังลาซื้อหยัง โอ้ งัวชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นขุนเนาะค่ะ โอ้ ไม่โลเห็นน้องบ่ น้องเป็นตาหักอยู่ว่ะ โอ้ โอ้บักหลาเป็นตาหักแห้ง ฮะตะบูตีบิอยู่ตัวนี่ฮะ โอ้ พันหยังเนาะนี่คือเป็นตาหักแท้ฮะ อดี อากาบานนำกันนะนี่ว่าค่ะคือเป็นตาหักแท้ฮะ โอ้ ฮะ โอ้ยน่ารักจริงๆเลยบักหลาซื้อหยังเนาะนี่เนาะ บักหลาซื้อหยัง โอ้ น่าหักแท้ๆเลยไม่โลใช่น้องเด้ออันนั้นใช่น้องไหนให้บ่น้องเป็นตาหักจ้ะว่ะ ว้ายห้องหาแม่แล้วเนาะ หิวนมบ่ หลานหิวนมบ่ เฮ้ย หิวนมแม่ง ไปหาแม่เด้อคุณแม่อยู่ไสแม่เอิญล่ะ แม่เอิญหนูเหรอเห็นบ่ แม่เอิญหนูเหรอเนี่ยนั่นมัวแต่เล่น มัวแต่เล่นให้แม่อยู่ไส ให้แม่หนูอยู่ไส ฮะนู่นแม่หนูตัวดำๆพูนแม่หนู ฮะ อุ้ย เป็นตาหักแท้ไม่โลเย็นน้องนะ เย็นน้องนะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะเนาะเจ้าของเพิ่นบ่ทันเอามากินน้ำ เพิ่นหิวน้ำขึ้นมาเร็วๆบังหำขึ้นมาเร็ว บังลาขึ้นมาเร็วสิตกคลองได้นั่นขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆเดี๋ยวเขาเอามาน้ำให้กินเร็วๆ มาขึ้นมาเร็ว หิวน้ำเด้ลุงบาท หิวน้ำ สิตกคลองได้นั่น ขึ้นมาเร็วขึ้นมา พี่ขึ้นมาเร็วๆ ขึ้นมาเร็วบังหำขึ้นมาเร็ว มาขึ้นมาเร็วๆเขาสิตกคลองเร็วเขา ขึ้นมาเลย มา เร็วเร็วเร็ว เอินหาลูกควาย เอินหาแต้วแหวววุ้ยแต้วแหววเข้าไปแล้วพูนแต้วแหววอยู่ฝั่งฝุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็นแต้วแหวว มาบ่แม่นมันเพื่อนหนูได้ไหนขึ้นมา เร็ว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  ขึ้นมา นี่ค่ะอีกตัวหนึ่งเพิ่นก็กินนมอยู่เนาะค่ะเนาะ ตาฮักตาหักเนาะค่ะตุปุอยู่นี่เป็นหยังหนูสิลงไปในคลองให้หยัง หูบ่ เอิ้นหาเอ้ยแต้วแววผุนเอ้ยแต้วแววไปหอยไก่แล้วพูนเขาบ่แม่นเพื่อนหนูใดนั่นฮึ อยากไปในเขาโอ้ยเพิ่นอยากไปในหนองแต้วแววเพิ่นเลยห้องว่าแต่หิวน้ำ น่ะน่ะน่ะ หึ อยากไปในเขา โอ้ไปบ่ได้ดอกหนูอยู่ฝั่งนี่พูนเอ้ยแต้วแววเพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นอยู่คนละฝั่งบ่มีหมู่ โอ้ยบักหลาบ่มีหมู่ อู้ หึ เอ้ยแต้วแววเขาก็บ่หัน เรียนอยู่นี่ละอยู่นี่ละผุนหมู่กินนมอยู่ผุน กินนมอยู่ กาแฟ มากินยังใบไผ่เนี่ยเฮ้ยไปหากินหญ้าเลยเร็วๆเขามึงสิตีกาแฟมึง กาแฟ มึงสิตีกาแฟมึง กาแฟนี่สอบสอบบนหัวบนสวน พูด พากันมากินน้ำค่ะ ก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเขาเปิดน้ำไว้นี่แหละค่ะ กะละมังแล้วก็ไปกินน้ำแล้วเพื่อก็ ลงไปกินหญ้าในถุงเนาะค่ะหลังจากที่ลุงวัดพาเพิ่นไป ลงน้ำค่ะนอนน้ำมาแล้วนะคะ ค่ะ เพิ่นก็ เอามาผูกใส่ห่มผ้า หลังสวนหรือว่าข้างสวนเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้องเต้แววเพิ่นก็นอนเล่นสบายอารมณ์เลยจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็แดดอ่อนๆค่ะ บ่ค่อยแดดปานใดก็ อากาศก็ดีเนาะจ้ะ นี่ค่ะข้างสวนพร้าวเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณแม่เพิ่น น้องแต้วแววก็นอนเล่น ตามสบายเลยบ่แต้วแวว แต้วแวว ได้ม่วนบ่ได้ย่างทงกวางนี่ได้ม่วนบ่ นั่นกินอิ่มแล้วก็มานอน เฮ็ดเติบเมิบเต้ยเว้ยเย็นบ่ อีหลาม่วนบ่อีหลาได้ย่างกินหญ้าในถุง อู้หน้าตาเฮ็ดข้าวเมาเลยบัดนี้ ม่วนคักเลยบัดนี้หึ อีหลาม่วนเลยบ่แม่นบ่ หึ ได้เล่นเนาะได้ย่างเล่นได้กินหญ้าเองเนาะพูด หลับนอนหลับโอ้ยนี่หลับบ่อีหลาที่นอนหลับเอง นอนเลยน่ะ ตามสบายเพิ่นเลยค่ะ เพิ่นเล่น ดูเบิ่งทีละ แต่แววคืออืดอึ้งอยู่แต่โอ้ยกี่ขานบิดกี่ขาน มันแต่แวว บิดกี่ขานพร้อม ได้ย่างกินหญ้าเอง โอ้หน้าตานี่เนาะ หน้าตานี่เนาะ หึ พักผ่อนก่อนเด้อ จังเอาไปกินยาใหม่พูด เดี๋ยวไปนอนตุ่ม สบายอารมณ์เธอเลยเนาะเนาะได้เอาเนาะ นอนหลับเหรอคะ หลับบ่แต้วแหวว หลับคือแกงหลับเนาะนี่เนาะ หลับหรือแกงหลับเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอน โอ้ เสียงหายใจดังฝืดฝืด โอ้ย คือเป็นตาตีแต่นอ เบิ่งติละเพิ่นนอนค่ะ เพิ่นนอน อีหลานอนซะ นอนตามสบาย พักผ่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยไปนอนกินหญ้าใหม่เนาะ อีหลาเนาะ โอ้ อีหลาแต้วแหววเฮานี่เออ อีหลาแต้วแหววนี่เออ อ่ะ นอนเด้อ พักผ่อนซะ นอนในฮ่มผาวเฮานี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ข้างสวนเฮาเนาะ แม่เพิ่นก็นอนอยู่ฝั่งนู้นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็ดีดีๆ เนาะจ้ะ ค่ะ อันนี้คือข้างสวนเฮาเองเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แม่แหววเพิ่นก็นอนกับเอื้อยเพิ่นอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้ว จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องงัวเพิ่นก็หากินตามสบาย ส่วนผู้บ่าวโตโตเพิ่นก็แนบแต่หาผู้สาวเนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ ผู้บ่าวโตโต ยืนแต่แนมผู้สาว หญ้าก็สิบ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ได้กินมาแน่ละค่ะ เพิ่นแนมไป เพิ่นได้มาอยู่ทุ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ให้ลูกกับแม่กระต่ายเนาะค่ะเนาะ น่ะ กระต่ายเพิ่นก็นอนอยู่ในนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วลงไปหากินข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ไปกลางๆ ทุ่งพุ้นเนาะค่ะ โอ้ ค่ะ น้องวัวของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นมากินน้ำแล้ว เพิ่นก็ลงไปหากินต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ แต้วแหววก็พักผ่อน แววเอ้ย ไอ้แววก็เป็นเอื้อยแต้วแหววเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยำยังแวว แววยำยังเนาะ หืม หืม เขียวเอื้องเนาะค่ะเนาะ เขียวหญ้า แล้วก็นอนเล่นตามสบายจ้ะ พักผ่อนเนาะ แต้วแหววเนาะ ค่ะ เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ช่องของเฮาเนาะค่ะ เกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ้าว แต้วแหวว บ๊ายบายท่านผู้ชมเร็ว แต้วแหววเร็ว บ๊ายบายจ้า